สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูระบบ แก้ไข ครับระบบบันทึกข้อมูล ฟอร์มบันทึกข้อมูลแล้วก็แก้ไข โดยใช้ฟอร์มฟอร์มเดียว ผมจะมีตัวอย่างที่เป็น Input อยู่ 2 Input คือชื่อกับอีเมล ครับ อีกอันนึงเนี่ย จะเป็น ID แต่ว่าถูกซ่อนไว้ ด้วยคำสั่ง hidden เดี๋ยวผมจะเปิดออกมาดู เปิดออกมาให้ดูนะครับ อันนี้คือ ID นี่นะครับ ID แต่เวลาเราจะใช้จริง จะถูกซ่อนไว้ เปิดออกมาจะเป็นแบบนี้ ID นะครับ ซึ่งเวลาเราจะบันทึกข้อมูลตัวนี้มันจะไม่เห็นอยู่แล้ว นะครับ เพราะว่า ID มันจะเป็น ID อัตโนมัติ นะครับ ซึ่งเวลาบันทึกข้อมูล ID จะถูกสร้างขึ้นมาอัตโนมัติ ก็จะเป็น ID ลักษณะนี้ ที่สร้างขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ การบันทึกข้อมูล จะใช้ฟังก์ชันตัวนี้ ใน save นะครับ ฟังก์ชัน save ตัวนี้เป็น ID แบบสุ่ม เป็น 8 ตัวเลขนะครับ8 ตัว 8 ตัวเลข ตัวเลข 8 ตัวตรงนี้ แบบนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นชื่อ อันนี้เป็นอีเมล ทีนี้วิธีการใช้ ฟอร์มเดียว เวลาบันทึกเนี่ยเราก็กรอกข้อมูลไปตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไร ใส่ชื่อ แล้วก็ใส่อีเมล แล้วกด submit มันก็จะทำการบันทึกลงไปในตารางแบบนี้ นะครับ ทีนี้เวลาแก้ไข เราก็เรียกค่า 2 ค่านี้กลับคืนมานะครับ พร้อมทั้ง ID ด้วยนะครับ ID เนี่ยมันจะถูกเรียกมาด้วยนะครับ กรณีที่เราแก้ไขเนี่ย ลองดูนะครับ ID ก็จะถูกเรียกขึ้นมา ผมกดแก้ไขคนนี้เห็นไหมครับ มันจะมี ID ขึ้นมาด้วย ID ที่มันเป็น ID อัตโนมัติที่เราสร้างขึ้นมา จากตรงนี้ ทีนี้เวลาแก้ไขก็ใช้ปุ่มเดียวกันครับ กด ใช้ปุ่มเดียวกันนี่แหละ ในการบันทึก แต่ว่ามันจะต้องเขียนเงื่อนไขนิดหนึ่งครับ ก็ใช้ปุ่มนี้ในการ แก้ไข เหมือนกันเลย submit เห็นไหมครับ คราวนี้มาดูโค้ดในการเขียนเงื่อนไขว่าทำยังไงมันถึงจะ เราใช้ฟอร์มเดียวกัน แต่ว่ามันได้ทั้งบันทึกทั้งแก้ไขนะครับ คือหลักการแก้ไขเนี่ยก็คือการเซตค่าเดิมเข้ามา เซตค่าเดิมเข้ามาในเซลล์นี้ครับ เซลล์ต่างๆพวกนี้เซตค่าเดิมเข้ามา แต่ถ้าบันทึกมันจะสร้างแถวใหม่ ไม่เหมือนกันนะครับ สร้างแถวใหม่ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าแก้ไขนี่คือเซตค่าเดิมลงมา เซตลงมาเซลล์เดิม เอาค่าใหม่เซตลงมาเซลล์เดิม ค่าใหม่ นี่นะครับ ทีนี้ตามตัวอย่างที่ผมทำไว้ เวลากดบันทึกนะครับ หลักการคือเมื่อเรากรอกข้อมูลชื่อกับอีเมล แล้วเรากดบันทึกก็คือกด submit ตรงนี้ มันจะไปสั่งให้ฟังก์ชัน submit form เนี่ยทำงาน submit form คือตรงนี้นะครับ คราวนี้ผมก็เขียน เงื่อนไขว่าอย่างนี้ ถ้า num id num id ก็คือค่าตัวนี้นะครับ ค่า input ตัวนี้ num id ที่ถูกซ่อนไว้นะ มันมีค่าเท่ากับว่าง อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเป็นปุ่ม loading นะครับ ถ้ามันว่างก็ให้เข้าเงื่อนไขในการเซฟ แต่ถ้าไม่ว่างก็ให้เข้าเงื่อนไขในการบันทึกข้อมูล อันนี้เป็นการเขียนเงื่อนไข ถ้าตัวนี้ว่างก็ให้มันเซฟ ถ้า ID ว่างหมายความว่ามันไม่มี ID มีข้อความใน num ID ก็ให้มันทำการเซฟนะครับ แต่ว่าถ้า num ID มันมีเลข ID ดึงขึ้นมาเนี่ยก็ให้ทำการอัปเดต คือมาเข้าฟังก์ชันนี้ อันนี้คือรูปแบบแรกที่ผมเขียนนะครับ ทีนี้อีกรูปแบบหนึ่งเรามาเขียนเงื่อนไขทางฝั่งของ GS ก็ได้ ทีนี้เรามาเขียนเงื่อนไขของฝั่ง GS เนี่ยเขียนยังไงนะครับ อันนี้ผมปิดไป ถ้าเราจะเขียนเงื่อนไขในฝั่ง GS ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือรูปแบบนี้แหละลักษณะคล้ายๆกันกับนี้ ผมจะปิดอันนี้ไป ทางฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นก็จะเหลือแค่นี้ จะเหลือแค่นี้นะครับ ก็เหลือแค่ฟังก์ชัน save data อย่างเดียว ตรงนี้ก็จะไม่มี ก็จะเหลือแค่นี้ นะครับ แล้วก็ปุ่ม โอเค ถูกแล้ว มีแค่นี้ ฝั่งนี้ก็จะไม่มีเงื่อนไข เวลาส่งค่าไปก็ส่งไป Save Data อย่างเดียว แต่ว่า พอส่ง Save Data มาปุ๊บ ตัวที่เขียนเงื่อนไขคือตัวนี้ ก็คือ num id นั่นแหละ แต่ว่าค่าที่ส่งมา มันส่งมาเป็น obj.numid นะครับ num id เท่ากับว่างก็ให้มัน save แต่ถ้าไม่ว่างก็จะเป็นฟังก์ชันในการ ตัวนี้จะเป็นอัปเดตข้อมูลนะครับ ก็คือฟังก์ชันนี้แหละ ตัดมาแค่นี้ สรุปแล้วเราเขียนทางฝั่ง JavaScript ก็ได้ หรือถ้าเราอยากเขียนในฝั่งของ GS ก็ทำได้เช่นกันนะครับ ได้ผลเหมือนกัน มาดูนะครับ แก้ไข ไหมครับ ได้ผลเหมือนกันนะครับ ก็เป็นการเขียนเงื่อนไข อันนี้เป็นการเขียนเงื่อนไขในฝั่ง GS นะครับ ส่วน ชุดนี้เป็นการเขียนเงื่อนไขทางฝั่งของ JavaScript นะครับ ก็ยังไงก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ ในการพัฒนา webapp ให้ มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ